สวัสดีค่ะพ้อกับยายมงมื้อนี้ยายมงจะมาเฮ็ดไก่ผัดน้ำมันพริกเผาค่ะพี่น้อง นี่ค่ะวัตถุดิบ ที่ยายมงสิเอาเฮ็ด นี่ผัดจานน้อยๆใบโหระพาต้นหอมพริกซอยแล้วก็กระเทียมค่ะ ผัดจานน้อยๆยายมงสิลงมือเฮ็ดเลยค่ะ อันดับแรกตั้งกระทะเลยค่ะพี่น้อง ตั้งกระทะเลย ติดไฟใส่เตา เติมน้ำมันลงไปค่ะ เจียวกระเทียม เจียวกระเทียมให้เหลืองหอมค่ะ ไก่ ผัดน้ำมันพริกเผาค่ะพี่น้อง เจียวกระเทียมให้เหลืองเหลืองหอม กระเทียมเหลืองหอมแล้วก็ ใส่ลงไปเลยค่ะ ผัดไก่ให้สุกค่ะ เติมพริกเผาลงไปเลยค่ะพี่น้อง น้ำมันพริกเผาค่ะ ผัดให้เข้ากันค่ะ เหยาะน้ำลงไปนิดหน่อยค่ะ เติมน้ำตาลลงไปนิดหน่อยค่ะพี่น้อง รสดีหน่อยนึงค่ะ ก็แม่น้ำปลาหน่อยนึงค่ะ เหยาะน้ำอีกนิดค่ะ ตามด้วยต้นหอมค่ะ หอมหัวใหญ่ยายมงบ่มีค่ะพี่น้อง ตามด้วยต้นหอม พริกค่ะพริกซอย ใบโหระพาค่ะ สุกแล้วค่ะ ปิดเตาได้เลย
มันมีแนวเกาะอีกแล้ว
มันไม่ยังขออย่าง
อันนี้ไหม แนวใส่โทรศัพท์แต่มันนี่ก่อนนี่ซื้อมามันก็มีแนวเกาะอยู่
เติ้ง เติ้ง แล้วแล้วค่ะ ผัดไก่ พริกเผาค่ะน้ำผัดไก่น้ำมันพริกเผาก็เสร็จเรียบร้อยค่ะอาจารย์นี้เนาะ น้อยจ้าพี่น้อง มาเด้อแซ่บๆน้ำกันกับยายมุ่งเด้อค่ะ ผัดจานน้อยๆครับพี่น้อง ก็เสร็จเรียบร้อย ผัดไก่น้ำมันพริกเผา เสร็จแล้ว มาเลยจ้าแซ่บๆน้ำกันกับยายมุ่งเด้อพี่น้องเด้อ ผัดไก่ พริกเผาน้ำมันพริกเผาก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะหน้าตา คลิปนี้ก็แล้วแล้วยายมุ่งก็ขอตัวซ้ำนี้เด้อค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ